สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็จะพาท่านผู้ชมไปตามเลขของคุณดุ่ย - ภรัญงวด 16 สิงหาคม 2563 คุณดุ่ยบอกว่างวดที่แล้ววางผิดตำแหน่งเป็นนิดหนึ่งนะครับ เราไปดูครับล่าสุดคุณดุ่ย - ภรัญได้โพสต์ภาพผ่านกลุ่มดังครับ บอกว่าไปต่องวดใหม่ขออภัยงวดเก่า เจาะตัวเน้นผิดตำแหน่ง บอกว่างวดเก่างวด 1 สิงหาคมที่ผ่านมาครับวางผิดตำแหน่งเจาะผิดตำแหน่งครับเราไปดูกันครับว่าผิดตำแหน่งแบบไหนครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับเลขชุด2ตัวนะครับ91ครับคุณดุ่ย - ภรัญวางอยู่ที่ล่างนะครับแต่เลขชุด91ขึ้นไปออกที่บนท้าย2ตัวรางวัลที่1ที่91ครับเราไปดูงวด16 สิงหาคม 2563ครับคุณดุ่ย - ภรัญให้เลขอะไรมากันบ้างครับนี่ครับมาแล้วครับ16 สิงหาคม 2563 คุณดุ่ย - ภรัญก็ให้เลขวิ่งมาทั้งหมดทั้งมวล4ตัวนะครับได้แก่เลข9เลข7เลข5เลข8แล้วชุด2ตัว58 79 59 89รอง57 78แล้วบอกว่าวิ่ง5ครับท่านผู้ชมวิ่ง5โดดๆเด่นๆแต่คุณดุ่ย - ภรัญไม่ได้บอกบนไม่ได้เน้นล่างนะครับท่านผู้ชมชอบบนก็จัดบนได้เลยนะครับชุด2ตัวนะครับแล้วก็ชุดรองนะครับแล้วก็เลขวิ่งชอบบนก็จัดบนชอบล่างก็จัดล่างคุณดุ่ย - ภรัญให้มาแล้วนะครับงวดที่แล้วเจาะผิดตำแหน่งเป็นนิดหนึ่งงวดนี้ก็ไม่พลาดนะครับเก็บเป็นข้อมูลครับท่านผู้ชมครับเลขของคุณดุ่ย - ภรัญก็มี FC ติดตามกันเยอะนะครับแอดเจอข้อมูลแอดได้ข้อมูลก็รีบนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับแอดก็ขอขอบคุณที่มาจากคุณดุ่ย - ภรัญนะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขของคุณดุ่ย - ภรัญชุด2ตัวแล้วก็เลขวิ่ง5ทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ